โอ้โหพี่ช่วงนี้ฝนตกบ่อยด้วยเนี่ย
รีโนเวทบ้านและงบบานปลาย
กี่วันเสร็จครับเนี่ย
ยังไม่สายถ้าดูคลิปนี้
สองวัน
ปัญหาผนังมีความชื้น
ไม่น่าทันนะพี่
ต้องเร่งจบงาน
เพราะว่าผมดูฤกษ์ไว้ด้วยอะมองแล้วปวดใจตรงเนี้ยพี่ สียังบวมอยู่เลย
ปัญหาคลาสสิก บ้านชื้นชายล่าง
ฝนตกอีก
แต่ฝนตกแบบนี้ จะบอกว่าไม่เสร็จ ไม่น่าทันนะครับ คงต้องเลื่อนไปก่อน
ผมดูฤกษ์ไว้พี่ยังไงก็เลื่อนไม่ได้
สองวัน
เลื่อนไม่ได้
เลื่อน
ไม่เลื่อน
เลื่อน
ไม่ต้องเลื่อน
แค่ใช้สีรองพื้นเบเยอร์ บี สามพันหนึ่ง
ที่ทนชื้นสูงสุดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แก้ปัญหาผนังมีความชื้นทั้งภายในและภายนอก หลังฝนตกทาได้ทันที จบงานไว ผนังปูนฉาบใหม่ เพียงสองวันก็ทาสีได้
เจ้าของบ้าน happy ช่างก็เบาใจ จบงานไวช่วงหน้าฝน รีโนเวทบ้านงบไม่บานปลาย ต้องสีรองพื้นเบเยอร์ บี สามพันหนึ่ง เลือกสีรองพื้น ครบจบที่ เบเยอร์